เฮ้ยผมชอบอันนี้ผมไม่รู้จักเขานะอุ้ยแต่น้องคนนี้น่ารักนะ <laughs> นะโม สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับ ชื่นใจแม่ย้อย วันจันทร์ถึงพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเราเครียดมาเยอะแล้ววันศุกร์แบบนี้ครับทุกคนเราจะมาพบกับเป็ดจะไม่ขำ อี พี นี้คือ อี พี ที่ แปดสิบห้า ครับผมทุกคน อี พี ที่แล้วเนี่ย อี พี แปดสิบสี่ ใช่ไหมต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับคือ อี พี ที่ แปดสิบสี่ เนี่ยของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคนเข้ามาดูเยอะมากครับแล้วก็แบบคอมเมนต์กันเยอะมากพี่เป็ดครับทำอีกครับพี่เป็ดจะไม่ขำลงวันไหนครับก็ขอบคุณทุกคนอีกรอบนึงด้วยนะครับแล้วก็เป็ดจะไม่ขำเนี่ยเราจะลงทุกวันพฤหัสนะครับเวลาสี่โมงครึ่งฝากติดตามด้วยกันสำหรับเป็ดจะไม่ขำอาทิตย์นี้นะครับเหมือนเดิมครับบทลงโทษของเราจะเป็นนี่ครับลูกอมแฮร์รี่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ลูกอมแฮร์รี่เนี่ยคืออะไรส่วนใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยก็ Google ครับไอ้แม่ย้อยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าอาทิตย์นี้จะมีคลิปไหนที่สามารถทำให้คนอย่างผมเนี่ยหัวเราะได้บ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ คลิปแรกนะครับจากน้องบาสพงสุทัศน์ส่งครั้งแรกครับพี่ขอหน่อยจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบอันนี้จาก TikTok นะครับจากคลิปเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคุณครูนะน่าเป็นคุณครู
อยากต่อยหน้าคนที่ไม่ส่งงานว่ะ โอ้โห เกือบทั้งห้องวิ่ง ทางนี้
ทำไมตอนกูเรียนกูไม่มีครูแบบนี้ไม่เข้าใจไอ้แม่ย้อยทำไมยุคผมผมเจอแต่ครูแบบ ครูที่ดีครับต้องพูดดีครับเพราะว่าครูดูคลิปกูอยู่เหมือนกัน <laughs> ที่นินทาไม่ได้ถ้าตอนผมเรียนเนี่ยผมเจอแบบคุณครูแบบแบบนี้นะพ่อกับแม่ผมเนี่ยไม่ได้กินผมหรอกเพราะว่าผมจะมาเรียนทุกวันครับผมจะตั้งใจเรียนผมจะนั่งหน้าเลยเรื่องจริงต่อไปครับจากน้องภูทรเดชเทพวงศ์นี่เลยครับจัดไป อ่าเป็นคลิปเล่นกับเด็กเล่นกับลูก แตกหนึ่งต่อไปครับจากนายโอ๊คส่งครั้งแรกครับจัดไป
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็น ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็น
กูชอบ เฮ้ยผมชอบอันนี้ผมไม่รู้จักเขานะอุ้ยแต่น้องคนนี้น่ารักนะ <laughs> ไม่เกี่ยวแต่ผมว่าผู้ชายอ่ะน่าชอบผู้หญิงผมเดาออกเพราะว่ากูเคยทำบ่อยไอ้แม่ย้อยมาครับทุกคนมันถึงเวลาแล้วครับเราทำการสุ่มลูกอมหนึ่งเม็ดขึ้นมา นะโม ผมได้สีนี้ครับทุกคนนี่สีนี้สีนี้นะครับรสชาติที่ดีเนี่ยคือรสมัชเมลโล่ที่ไม่ดีเนี่ยจะเป็นรสแมลงแต่มีคอมเมนต์เยอะมากบอกให้แบบพี่เป็ดแน่จริงอย่าคายดิน้องท้าพี่เหรอครับจัดไป อือก็ ไม่ไหวแย่มากแย่แบบโอ้โหคิดคำพูดไม่ออกอ่ะพี่ทำเต็มที่แล้วครับพี่ขอโทษคลิปต่อไปครับจากน้องทีโชตแสงสุรานะครับครั้งแรกครับทีมงานแล้วก็มีน้องมาคอมเมนต์ครับน้องธนกิจอันนี้ที่ต้องดูและขำแน่ๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน TikTok นะครับจากน้องวาลนนท์เหรอวาลนนท์อ่านผิดขอโทษนะครับ
โมคลาสสิกบ้านบ้านละหัวใจมันฟ้าลายน้องอันลองเช็คอดีตได้เลย ไม่ใช่คนดังอาลองคมเลย อาโรยวาลา อาโปรโมชั่นละโมคลาสสิก
ที่กูขำคืออะไรรู้ป่ะคือเต้นไปอ่ะเนี่ยเห็นตรงนี้ป่ะตรงนี้มีคนอยู่ครับน่าจะเป็นแบบพ่อเหรอแล้วเต้นแล้วก็แบบต้องหันไปมองอ่ะ
ใจมันฟ้าลายน้องอันลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเช็คก่อนคืออยากรู้ว่าไอ้น้องคนเนี้ยคือคนที่ส่งคลิปมาไหมดูไม่ได้ใช่ป่าวะถ้าใช่เนี่ยจะให้รางวัลนะ
เช็คอดีตได้เลย ไม่ใช่คนดังอาลองคมเลยอาโรยวาลา อาโปรโมชั่นละโมคลาสสิก
โดนอีกแล้วเหรอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่เลยได้ไหมนี้โหยอันนี้รสชาติแย่มากไม่ช็อกโกแลตก็อาหารหมาไม่ต้องพูดเยอะกินเลย ไม่ไหวไม่ขอโทษไม่ไม่ไหวจริงทำไมกูซวยจังวะ ขึ้นหัวเลยสัตว์อ่ะคลิปต่อไปครับผมจากน้องนิพิษพลนะครับผมอันนี้ก็ไม่ไหวนะอืมมารีสวยมากอีกแล้วกูขำแน่เลยคลิปนี้
ถ้าเป็นขับเอ็มโลทอง แต่รักแร้ไม่ทาโลออนอันนี้ก็ไม่เอา ถ้าเป็นขับเอ็มโลทอง แต่รักแร้ไม่ทาโลออนอันนี้ก็ไม่เอา
ไอ้สัส ใครโดเนทวะ ใครที่ไม่เข้าใจว่าขำเพราะอะไรเนี่ยเข้า Google ครับแล้วพิมพ์ว่ารักแร้มาลีน่าจะเห็นนะ ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู กินบ่อยจังอะมึงหิวเหรออุ้ยแต่สีนี้สีนี้ไม่เคยกินรสนี้นะครับไม่รสผลไม้ก็รสรสขี้มูก จะอ้วกทุกรอบ ไอ้ดูคลิปอะไม่นานหรอกนานตรงไหนรู้ป่ะนั่งทำใจอ่ะคลิปต่อไปครับผมจากน้องใหม่น้ำสายนะครับส่งครั้งที่ห้าแล้วครับยังไม่เคยออกคลิปเลยจัดไปไฟกระพริบจาก TikTok นะครับวันนี้ตูนนี่นาอยากให้แสดงเป็นพี่ Ananped นะคะอ๋อแสดงเป็นผมเหรออ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันดูวิดีโอคลิปกัน
พี่ตูนคะแสดงเป็นพี่เป็ด Ananped หน่อยค่ะ
อืม
แม่ย้อยจาก อี พี ที่แล้วที่พี่แสดงเป็นคิวเทโอป้ามีแต่คนบอกว่าเหมือน Ananped อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่มาลองแสดงเป็นพี่เป็ดจริงๆดูในสาม
อืม เหมือนผมเหรอ
สอง หนึ่ง
ไมี intro ด้วย
โอเคครับ สวัสดีสวีดาพี่น้องชาวไทยทุกคน ผมเป็ดครับ วันนี้ผมมีอะไรจะมาแถลงครับผมขอบอกก่อนว่า
เฮ้ยหัวเราะเหมือน
ผมไม่ได้เป็นแฟนกับไอออนครับผมผมเป็นเพื่อนไอออน
เออไม่ได้เป็น
จำใส่หัวไว้นะไอแม่ย้อย ก่อนจะลาจากกันไปผมก็มีคำคมทิ้งท้าย
ความรักในวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับทุกคน ความรักก็เหมือนไข่ไก่ เพราะไข่หนึ่งใบ
เดี๋ยว
สองบาทห้าสิบ
เดี๋ยวเฮ้ยเสียงผมนี่กูพูดไปตอนไหนวะ เฮ้ยผมพูดไปตอนไหน เอ้ยเมื่อกี้เสียงหัวเราะผมนะหรือเสียงหัวเราะเขาผมจำได้ว่าผมเคยหัวเราะแบบนั้นนะแบบสักคลิปนึงอ่ะคือปกติเนี่ยไม่ได้หัวเราะแบบนั้นหรอกแต่แบบเหมือนแบบมีบางครั้งที่ทำแบบอ่ะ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 อีอีไม่เหมือนนะแล้วไอ้คำคมบาดใจนั้นเสียงกูกูพูดตอนไหนเฮ้ยกูว่าเกินไปแล้ว กูกินเหมือนกูหิวอ่ะอุ้ยที่สีดำครับทุกคนสีดำเป็นแบบกลิ่นสกังครับถ้ารสดีคืออะไรไม่รู้อ่ะ อืมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเอาจริงป่ะรสอร่อยมันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นหรอกแต่มันแค่ไม่อ้วกเออไงครับน้องๆบอกแล้วคนดีผีคุ้มคลิปต่อไปครับผมจาก <laughs> จากน้องจิรรัตน์โอลันธีรตัมนามสกุลอ่านยากว่ะจากไอ้นิ่มครับคนตัดต่อผมเองขอโบนัสไม่มีชื่อคลิปว่ากูจะโดดเรียนไปเป็นโฮคังเงะ
ที่สองนะคะ แล้วก็พอตามด้วยแบบฝึกหัดที่สองเอ้ยแบบฝึกหัดที่สี่นะคะ
ทำอะไรอะ เรียนออนไลน์
แต่ว่าครูโพสต์ไว้ให้หมดแล้วทำอะไรอ่ะ
ไอ้ เฮ้ยทำได้ไงวะขออีกรอบ
นะคะ แล้วก็พอตามด้วยแบบฝึกหัดที่สองเอ้ยแบบฝึกหัดที่สี่นะคะ แต่ว่าครูโพสต์ไว้ให้หมดแล้วทำอะไรอ่ะ
อันนี้น่าคลิปนานแล้วป่ะเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียนออนไลน์กันแล้วอยากทำมั่งวะอยากกลับไปเรียนอะถ้ากลับไปเรียนนะผมจะเกรียนครูให้หนักเลยครับผมสัญญากูจะกินทุกครั้งไม่ได้นะเว้ยเป็ดอ่ะได้เนี่ยครับผมอะไรไม่รู้สีส้มอะไม่พีชก็รสอ้วกครับ เจ็ดเคปวดหัวเลยต่อไปครับจากน้องนนทวัฒน์และคลิปก็เหลืออีกเยอะเลยนะอ่ะต่อไปครับจากน้องนนทวัฒน์สกิลเลตเหรอดูหน่อยครับพี่จัดไปครับผมขำคนภาคคลิปนี้ผมจะไม่ขำเราจะอั้นขำพร้อมนะสามสองหนึ่ง
มงมาตรงนี้เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ยโอ้ อะไร เฮ้ยสลัน มึงเล่นอะไร มงมา มงมาตรงนี้เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ยโอ้ อะไร เฮ้ยสลัน มึงเล่นอะไร
เอ้ยนี่ผมขำไอ้นี่ขำมากคือผมมีคำถามครับอยากถามพี่นักพากย์พี่เขาแทงไปเท่าไหร่ สีขาวครับอุ้ยถ้าเป็นรสที่ดีเนี่ยจะอร่อยเพราะว่าจะเป็นมะพร้าวผมชอบอีกอันหนึ่งจะเป็นรสนมบูด มะพร้าวอืมคนดีบีคุ้มอะครับน้องๆเข้าใจป่ะต่อไปครับเป็นคลิปสุดท้ายนะครับจากน้องพิพัฒน์พงษ์นาคีนะครับต้องคลิปนี้
ชายผู้ที่เคยได้พรและถูกขับไล่จากสวนแห่งสวรรค์คนนี้
ชายผู้เคยได้พร
ในวันนี้
การ์ตูนปะเนี่ย
จะได้กลับมาหันคมเขี้ยวของเขาใส่พระเจ้า ชายผู้เป็นต้นกำเนิดของเหล่ามวลมนุษย์บุคคลผู้มีเพียงแค่กำปั้นเท่านั้นที่จะใช้ในการต่อสู้นี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ชายผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้ชีวิต เขาก็คือผู้ก่อกำเนิดแห่งบาปด้วยเช่นกัน ชายที่ถูกเหล่าทวยเทพชิงชัง
อิดเค
จนถูกไล่ออกจากสวนแห่งเอเดน
ปูอย่างนาน
ชื่อของเขาคือ
คือ
ไอ้ยุทธ
<laughs> อย่าเอามาลีมากูแพ้มาลีแล้วไม่ได้เคยแล้วว่ะกลัวตั้งใจฟังตั้งนาน เราไปดูอีกรอบเราไปดูอีกรอบ
ชายผู้ที่เคยได้พรและถูกขับไล่จากสวนแห่งส
คนทำเขาเก่งมากนะผมยอมรับนะ
วรรค์คนนี้ ในวันนี้จะได้กลับมาหันคมเขี้ยวของเขาใส่พระเจ้า
หั่นคมเขี้ยวใส่พระเจ้าอะนะมาลีอะนะ
ชายผู้เป็นต้นกำเนิดของเหล่ามวลม
มาลีเป็นพ่อกูเหรอฮะ
นุษย์ บุคคลผู้มีเพียงแค่กำปั้นเท่านั้นที่จะใช้ในการต่อสู้
ผมว่าเขาดูวันพันแมนเยอะเกินไปนะ
นี้ ชายผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้ชีวิต
มาลีให้ชีวิตกูกูเพิ่งรู้
เขาก็คือผู้ก่อกำเนิดแห่งบาปด้วยเช่นกัน
ผู้ก่อกำเนิดยังไง
ชายที่ถูกเหล่าทวยเทพชิงชัง จนถูกไล่ออกจากสวนแห่งเอเดน ชื่อของเขาคือ
ไอ้ยุทธ
คือมันหาที่เขาปูมาครับเขาปูมายิ่งใหญ่มากเลย อ่ะพอนึกแล้วก็หาเบิดคำสิวเอาก่อนเราจะกินลูกซ้ายกันเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนครับทุกคนก็เท่านี้แล้วนะครับสำหรับเป็ดจะไม่ขำ อี พี ที่แปดสิบห้าน้องๆจิ๋วๆทั้งหลายชอบคลิปไหนกันบ้างครับลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบคลิปไหนกันบ้างคลิปไหนตลกแต่สำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับคนที่อยากส่งคลิปมาให้ผมนะครับผมไม่ยากนะครับเดี๋ยวทุกวันเสาร์นะครับผมที่ Facebook ส่วนตัวผมครับ Facebook เนี่ยอนันเอกชเวงนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะโพสต์ขอคลิปนะครับถ้าเกิดใครมีคลิปเนี่ยก็สามารถเอาคลิปเนี่ยไปแปะที่โพสต์นั้นได้หรือไม่ก็ถ้าเกิดใครเจอคลิปตลกในแบบ TikTok หรือแบบที่ไหนอะไรเงี้ยก็ลองแท็กผมมาแล้วกันถ้าเกิดคลิปไหนมันเฟี้ยวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะดูอ่ะมาครับอุ้ยเดี๋ยวปวดท้องอยู่เลยเมื่อกี้นี่ผมเนี่ยบอกเลยว่าผมดวงดีเพราะผมคือชายผู้เป็นแหล่งกำเนิดของมนุษย์โลกครับผมได้สีขาวครับมาแล้วครับทุกคนไม่ได้โกงด้วยได้สีขาวสีขาวเนี่ยอย่างที่บอกเป็นรสที่อร่อยนะครับจะมีเป็นรสแบบเออมะพร้าวนี่แต่ถ้ารสไม่อร่อยเนี่ยจะเป็นรสรสนมบูดถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมะพร้าวชัวร์ไม่ต้องพูดเยอะ มะพร้าวก็เชียร์อะไรสัก ก่อนจบคลิปยังโดนไม่ว่ามาจะโดนสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายครับ